จัดอันดับราศีที่คนโสดจะพบคู่แบบสายฟ้าแลบจะพบคู่แบบไม่คาดคิดคาดฝันเรียกง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะได้คนรักแบบฉับพลันทันด่วนครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกด subscribe นะฮะแล้วก็ฝากกดถูกใจฝากกดเห็นโพสต์ก่อนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฝากกดดาวไว้ด้วยนะครับจะกราบขอบคุณมากครับเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าระยะนี้นะครับดวงชะตาของใครราศีของใครเนี่ยนะถ้าโสดอยู่แล้วจะมีโอกาสได้พบคู่ฮะมีโอกาสที่จะได้แฟนแบบสายฟ้าแลบแบบไม่คาดคิดคาดฝันเราจะเริ่มจากราศีที่มีโอกาสน้อยที่สุดก่อนนะครับไล่ขึ้นไปจนถึงราศีที่มีโอกาสมากที่สุดในช่วงนี้นะครับราศีแรกเลยครับที่มีโอกาสน้อยที่สุดนะคือราศีเมษครับราศีเมษนี่อันดับสิบสองเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราศีเมษต้องหมั่นทำบุญหน่อยนะครับหมั่นทำบุญด้วยของหวานนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญด้วยของที่เป็นคู่ๆนะครับจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้นได้นะต่อมาเลยครับอันดับที่สิบเอ็ดครับได้แก่ราศีตุลครับราศีตุลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่โอกาสพบคู่ในวันนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินต้องระมัดระวังหน่อยในเรื่องของคู่ครองหรือว่าเรื่องคนรักในระยะนี้ด้วยครับต่อมาเลยครับอันดับที่สิบได้แก่ราศีธนูครับอันดับที่สิบนะสำหรับราศีที่โสดอยู่จะพบคู่นะครับเอาง่ายๆว่าถ้ามีคนโสดมาสิบสองคนคุณจะเป็นคนที่สิบเลยทีเดียวครับที่มีโอกาสจะได้นะต่อมาเลยฮะอันดับที่เก้าครับได้แก่ราศีมิถุนครับก็เป็นราศีที่มีโอกาสที่จะได้คู่เป็นอันดับที่เก้าครับสละโสดลงจากคานในเร็ววันนี้ครับอันดับที่แปดครับราศีสิงห์ครับจะเป็นจังหวะที่คุณเริ่มจะมีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจพบคนรักแบบปัจจุบันทันด่วนรวดเร็วแบบสายฟ้าแลบครับอันดับที่เจ็ดครับราศีกุมครับราศีกุมก็ยังเป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์เริ่มจะดีแล้วนะฮะโสดเริ่มจะเข้าท่าเข้าทางเข้าเหลี่ยมแล้วครับต่อมาเลยฮะอันดับที่หกได้แก่ราศีกรกฎครับราศีกรกฎนี่เป็นราศีที่ต้องบอกนะฮะว่าไม่ได้แย่เรื่องความรักเลยในช่วงนี้แล้วก็ไม่ได้ดีมากๆคืออยู่ในเกณฑ์กลางๆมีเกณฑ์ที่จะพบคู่พบคนถูกใจแบบไม่คาดคิดคาดฝันเผลอๆได้แฟนแบบสายฟ้าแลบด้วยครับอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีมังกรครับโอ้ราศีมังกรนี่มีโอกาสเลยนะยิ่งถ้าเป็นสาวๆนี่มีโอกาสได้แฟนเลยนะฮะผู้ชายมีโอกาสได้ featuring เลยนะฮะเป็นลักษณะนั้นนะครับอันดับที่สี่ครับต้องบอกว่านี่คือสี่อันดับดวงดีที่สุดในเรื่องของการที่ได้แฟนได้คนรักแบบสายฟ้าแลบครับได้แก่ราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกนั้นต้องบอกดาวศุกร์ในจังหวะนี้เล็งอยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวของความรักเป็นดาวของเงินทองเป็นดาวของเรื่องกิเลสนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆเลยครับที่คุณจะสำเร็จเรื่องความรักในระยะนี้ครับอันดับที่สามครับได้แก่ราศีมีนฮะราศีมีนต้องบอกว่าดาวเกตเนี่ยส่งผลมากเพราะนั้นสวดมนต์หรืออาจจะอธิษฐานเรื่องคู่นี่มีโอกาสสำเร็จเลยนะครับหรือมีโอกาสได้สละโสดหรือว่าได้พบคนถูกใจได้พบคนคุยได้คบหาดูใจกันแบบฟ้าแลบเป็นคนต่างชาติราศีกันก็มีโอกาสได้คนต่างชาติด้วยกันเพราะเป็นอันดับที่สองครับมีโอกาสได้คนรักแน่นอนมีโอกาสสละโสดมีโอกาสลงจากคานมีคนเข้ามา ดูใจมาคุยกับคุณอย่างแน่นอนระยะนี้ อันดับสุดท้ายเป็นอันดับที่ดวงดีที่สุดเลย ในเรื่องของโสดแล้วจะได้คู่ฮะโสดจะได้คนรักจะได้เจอคนถูกใจได้แก่ราศีพฤษภครับราศีพฤษภคืออันดับที่หนึ่งเลยใครราศีพฤษภยกมือหน่อยสิคุณจะโชคดีด้านความรักนะอยากได้ความรักรีบเร่งเลยนะครับแต่ถ้าไม่อยากได้ความรักจะเปลี่ยนเป็นเรื่องเงินทองแทนครับถือว่าพฤษภนั้นดวงดีที่สุดในระยะนี้ของคนโสดที่จะพบคู่ในเร็ววันนี้แบบสายฟ้าแลบคอนเฟิร์มครับอยากดูดวงกับ kritconfirm หลังจบคลิปนี้โทรได้เลยนะฮะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ